ก็เป็นทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมออกมาแถลงการนะฮะปล่อยตัว 2 นักเตะตัวยืมนะครับผมกลับถิ่นนะฮะแล้วก็ไม่เซ็นสัญญาถาวรนั่นเองนะครับผมซึ่งทั้งสองคนนะฮะก็ประกอบด้วยมาเซล ซาบิตเซอร์นะครับผมกองกลางที่ยืมมาจากบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็อีกหนึ่งคนก็เป็นวัลเวกฮอสนะครับผมที่ตอนนั้นนะฮะยืมตัวมาจากเบซิกตัสในลีกตุรกีนั่นเองนะครับซึ่งทั้งสองคนนะฮะก็ถูกยืมมานะครับผมแก้ขัดในช่วงหน้าหนาวที่ผ่านมานะครับผมในยุคของอีริกเทนฮากนะฮะซึ่ง ทางซาบิเซอร์เนี่ยผมว่าผลงานก็ค่อนข้างดีนะครับผมใช้ได้นะฮะผมก็ค่อนข้างจะเสียดายเหมือนกันนะครับผมสำหรับการที่แมนยูนะฮะในยุคของอีริกเทนฮากไม่เซ็นซาบิเซอร์ถาวรนะครับผมส่วนวอลเวกฮอสนะครับผมก็ทำตามแท็กติกของอีริกเทนฮากได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับผมหรือ เราจะเรียกเขาว่าเป็นกองหน้าตัวรับนะครับผมซึ่งก็ตามที่เทนฮากวางเทคนิคไว้นะครับผมวิ่งไล่บอลอย่างเดียวนะการยิงประตูก็ไม่ค่อยจะสำคัญสำหรับ เวกฮอสสักเท่าไหร่นะครับผมก็ความสำเร็จของทั้งสองคนกับแมนยูไนเต็ดนะครับผมก็เป็นการช่วยให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคของเอริกเทนฮากนะครับผมสามารถคว้าแชมป์คาราบาวคัพได้นะครับผมเหนือนิวคาสเซิลนั่นเองนะฮะแต่สุดท้ายนี้นะครับผมยังไงก็ขอให้ทั้งสองคนเนี่ยหลังจากออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแล้วนะครับก็ขอให้ทั้งสองคนเนี่ยโชคดีนะครับผมในเส้นทางอาชีพ once a red always a red.